ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณ วันที่สิบสามของฉัน ฉันโชคดีที่ตื่นขึ้นมาในวันนี้ และขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่รู้สึกว่าวันนี้สมองฉันปลอดโปร่ง ทำให้ฉันได้คิดสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้ฉันไปถึงเป้าหมายได้เป็นอย่างดี ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีที่นอนที่ทำให้ฉันนอนแล้วรู้สึกหลับสบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีชุดเครื่องนอนทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีพัดลมเอาไว้ให้ฉันคลายร้อน ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่ตื่นขึ้นมาได้เห็นแสงอาทิตย์ตอนเช้า ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีหูอันแสนวิเศษทำให้ฉันได้รับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีห้องครัวไว้ให้ฉันได้ทำอาหารเช้าทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีห้องนอนที่รู้สึกว่าเย็นสบายในทุกๆคืน ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่ตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกสดชื่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่ฉันรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ตื่นนอนขึ้นมา แล้วรู้ว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง ขอบคุณ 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 ฉันโชคดีที่มีเพื่อนบ้านรายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกอย่างที่ฉันได้รับภายในปีนี้ ขอบคุณรายได้เดือนละหนึ่งแสนบาท ขอบคุณที่ฉันมีเงินเดือนให้กับพ่อแม่เดือนละสองหมื่นบาท ขอบคุณบ้านหลังใหม่ที่มีถึงสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถเลย แถวถนนลาดพร้าว ในราคาที่ถูกมากๆ แค่สี่ล้านบาทเท่านั้น นี่คือบ้านหลังแรกของเรา ในเป้าหมายภายในปีนี้ และในปีถัดไป บ้านของเราจะหลังใหญ่กว่านี้แน่นอน ขอบคุณสำหรับตำแหน่ง Diamond Master ที่ฉันทำจนสำเร็จกับ partner ของฉัน ทุกๆคนมีส่วนในการช่วยเราเป็นอย่างดี และฉันก็จะทำให้ทุกคนเป็น Diamond Master ภายใน หก เดือน เช่นเดียวกับฉัน ขอบคุณน้องแกรนที่เปลี่ยนโฉมใหม่เรียบร้อยแล้ว สีฟ้าขาวสวยเชียว แต่ว่าตอนนี้น้องแกรนได้พักแล้วไม่ต้องเดินทางแล้วนะ ขอบคุณมากๆ และน้องสตาร์ของเรา ฉันจัดการเรื่องน้องสตาร์สำเร็จภายในหนึ่งปี น้องสตาร์ก็ยังอยู่กับเรา ฉันยังต้องใช้งานเธอต่อไป รบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ partner ของฉันที่มีเข้ามาเรื่อยๆ วันละสองคน ขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจฉัน เราจะทำสิ่งนี้ไปด้วยกัน ฉันจะทำให้ทุกคนมีรายได้แบบที่ทุกคนต้องการ ขอบคุณทุกการเดินทางจากเวลาที่ฉันมีอย่างมากมาย อยากไปที่ไหน วันไหน ตอนไหนก็ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องห่วงรายได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ขอบคุณมากมาย ขอบคุณคู่ครองของฉันที่เหมาะสมคู่ควรกันเป็นอย่างมาก เรามีจิตใจเหมือนกัน เรารักครอบครัวของเรา เรารักตัวเอง และเรายังรักคนอื่นๆ ที่เราอยากให้เขามีความสุขเช่นเดียวกับเรา เรามีจิตใจที่เหมือนกันเป็นอย่างมาก ช่วยเหลือผู้คนมากมาย เราช่วยทุกๆอย่างที่เราสามารถทำได้ด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการได้อยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่และลูกๆของฉัน ถึงตอนนี้เราจะมีบ้านหลังเล็ก แต่ในอนาคตต่อไป เราจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่ขึ้น มีเจ็ดห้องนอน เจ็ดห้องน้ำ ด้านล่างเราจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อไว้สำหรับสอนผู้คนให้รู้จักวิธีการหาเงิน และเราจะทำให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม เช่นเดียวกับเรา ฉันรู้สึกตื่นเต้น มีความสุขอย่างเปี่ยมล้น กับภาพทั้งหมดนี้ ปรากฏขึ้นมาอยู่ในใจฉัน ทำให้ฉันรู้สึกเปลี่ยนไปด้วยพลังอันมหาศาลของความอุดมสมบูรณ์ ฉันอยากกล่าวความขอบคุณทั้งหมดนี้อีกครั้ง ขอบคุณรายได้เดือนละหนึ่งแสนบาท ขอบคุณที่ฉันมีเงินเดือนให้กับพ่อแม่เดือนละ สองหมื่น บาท ขอบคุณบ้านหลังใหม่ที่มีถึงสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถเลย แถวถนนลาดพร้าว ในราคาที่ถูกมากๆ แค่สี่ล้านบาทเท่านั้น นี่คือบ้านหลังแรกของเรา ในเป้าหมายภายในปีนี้ และในปีถัดไป บ้านของเราจะหลังใหญ่กว่านี้แน่นอน ขอบคุณสำหรับตำแหน่ง Diamond Master ที่ฉันทำจนสำเร็จกับ partner ของฉัน ทุกๆคนมีส่วนในการช่วยเราเป็นอย่างดี และฉันก็จะทำให้ทุกคนเป็น Diamond Master ภายใน หก เดือน เช่นเดียวกับฉัน ขอบคุณน้องแกรนที่เปลี่ยนโฉมใหม่เรียบร้อยแล้ว สีฟ้าขาวสวยเชียว แต่ว่าตอนนี้น้องแกรนได้พักแล้วไม่ต้องเดินทางแล้วนะ ขอบคุณมากๆ และน้องสตาร์ของเรา ฉันจัดการเรื่องน้องสตาร์สำเร็จภายในหนึ่งปี น้องสตาร์ก็ยังอยู่กับเรา ฉันยังต้องใช้งานเธอต่อไป รบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ partner ของฉันที่มีเข้ามาเรื่อยๆ วันละสองคน ขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจฉัน เราจะทำสิ่งนี้ไปด้วยกัน ฉันจะทำให้ทุกคนมีรายได้แบบที่ทุกคนต้องการ ขอบคุณทุกการเดินทางจากเวลาที่ฉันมีอย่างมากมาย อยากไปที่ไหน วันไหน ตอนไหน ก็ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องห่วงรายได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ขอบคุณมากมาย ขอบคุณคู่ครองของฉันที่เหมาะสมคู่ควรกันเป็นอย่างมาก เรามีจิตใจเหมือนกัน เรารักครอบครัวของเรา เรารักตัวเอง และเรายังรักคนอื่นๆ ที่เราอยากให้เขามีความสุขเช่นเดียวกับเรา เรามีจิตใจที่เหมือนกันเป็นอย่างมาก ช่วยเหลือผู้คนมากมาย เราช่วยทุกๆอย่างที่เราสามารถทำได้ด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการได้อยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่และลูกๆของฉัน ถึงตอนนี้เราจะมีบ้านหลังเล็ก แต่ในอนาคตต่อไป เราจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่ขึ้น มีเจ็ดห้องนอน เจ็ดห้องน้ำ ด้านล่างเราจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อไว้สำหรับสอนผู้คนให้รู้จักวิธีการหาเงิน และเราจะทำให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม เช่นเดียวกับเรา ตอนนี้ฉันรู้สึกมีความสุขอย่างมาก ใบหน้าของฉันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และสิ่งที่ฉันเห็นเป็นจริงในวันนี้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะบรรยายสิ่งนี้ได้อย่างไร สิ่งที่ฉันมองไปรอบๆ คือภาพของทุกคนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มีแต่รอยยิ้มที่สดใส เสียงหัวเราะอยู่รอบข้าง เต็มไปหมด ทุกคนมีแต่ความสุข นอกเหนือจากรายได้ที่เราหามาได้แล้ว ความสุขในที่ที่ทุกคนอยากให้มี นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุด ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ให้วันนี้ของฉันเกิดขึ้นแล้ว อยู่ตรงหน้าฉันแล้ว ตอนนี้น้ำตาฉันกลั้นไว้ไม่อยู่แล้ว ขอบคุณนะ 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 ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน และขอให้อยู่แบบนี้ด้วยกันไปตลอด เราทุกคนจะร่วมกันสร้างคนแบบเราให้มีอยู่ทั่วโลก ให้มีอยู่เต็มไปหมดบนโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ